สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมามังงะเรื่องกลายเป็นว่าข้าคือจอมยุทธผู้ยิ่งใหญ่ซะงั้น ตอนที่ 210 และ 211 นะครับ เราก็ไปรับชมกันเลยนะครับ ที่นี่ที่ไหนกัน นั่นนั่น พี่สาวเทพธิดา นั่นนั่น เจ้ายังเรียกข้าว่าพี่สาวเทพธิดา เมื่อข้าแก่ขนาดนี้แล้วงั้นหรอ ในสายตาของนั่นนั่น พี่สาวเทพธิดาก็ยังสวยงามเหมือนเดิมในตอนที่ช่วยเหลือข้า ฮ่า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  นั่นนั่น ข้าได้รับประทานพรจากปรมาจารย์ และข้าได้รับสติปัญญาอันชาญฉลาดที่จะปกป้องหนทางแห่งการฝึกตนให้กับเจ้า บัดนี้มันถึงเวลาแล้วที่ข้าจะช่วยเจ้าในเส้นทางที่สมบูรณ์แบบเป็นครั้งสุดท้าย ไม่นะ พี่สาวเทพธิดา ข้าไม่ต้องการแบบนั้น ข้ารู้ว่าท่านสามารถป้องกันการโจมตีของพวกเขาได้ ข้ารู้ แต่ว่านั่นคือพลังสุดท้ายของท่าน เมื่อเจ้าอยู่บนเส้นทางแห่งการกลืนกิน เจ้าจะไปได้ไกลแค่ไหน เมื่อเจ้าต้องการที่จะกลืนกิน เจ้าก็ต้องกินทุกอย่างให้หมดในโลกใบนี้ ภารกิจของข้าสิ้นสุดลงแต่เพียงเท่านี้ ข้าเชื่อว่าเจ้าและท่านปรมาจารย์จะได้พบกันในไม่ช้านี้ ท่านพี่สาวเทพธิดา เฮ้อ พวกเจ้าถอยไปก่อน อย่า ท่านพี่สาวเทพธิดา นานๆจะไม่มีวันลืมบุญคุณในครั้งนี้ ดูเหมือนว่าจะฝ่าด่านไปถึงหยวนหยิงได้แล้วสินะ นั่นใครกัน ฮึ บ้าเอ๋ย จักรพรรดิแห่งนิกายเทียนหยาง หยุนโม่ ยิ่งไปกว่านั้น เจ้าเพิ่งฆ่าผู้อาวุโสระดับหยวนหยิงของข้าไปสามคนในการโจมตีเพียงครั้งเดียว ซึ่งน่าประหลาดใจจริงๆ เจ้าเป็นใครกัน ข้าคือปรมาจารย์ของนิกายเทียนหยาง ยุนโม่ อย่าทำสิ่งที่ไม่จำเป็น แม้ว่าเจ้าจะมีการบ่มเพาะที่สามารถกลืนกินพลังของพระเจ้าได้ แต่เจ้าก็ไม่สามารถหนีจากการครอบของระฆังนี้ได้ ทำไมนิกายเทียนหยางถึงต้องฆ่าอาจารย์ของข้าด้วย ข้าไม่รู้ว่าใครเป็นอาจารย์ของเจ้า ข้ารู้แค่ว่าเจ้าทำลายรากฐานการบ่มเพาะของลูกชายของข้า ข้าไม่ได้ต้องการจะยุ่งกับเจ้าแต่อย่างใด แต่เจ้าทำร้ายลูกชายข้า และเจ้าฝึกฝนเทคนิคปีศาจ ข้าปล่อยเจ้าไปไม่ได้เด็ดขาด ไม่นะ หัวชิงเหวินยังไม่ตายไม่ใช่หรอ เป็นไปไม่ได้ เขาโจมตีอาจารย์ของข้าอย่างลับๆ ข้าฆ่าเขาด้วยมือของข้าเอง หัวใจของเขาระเบิดออกแล้ว ทำไมเขาถึงยังมีชีวิตอยู่ เฮ้อ อาจจะมีความเข้าใจผิดบางอย่างระหว่างพวกเรา แต่มันก็ไม่สำคัญอีกต่อไปแล้ว เป็นความจริงที่ว่าเจ้าฝึกฝนทักษะปีศาจและทำร้ายลูกชายของข้า การฆ่าเจ้าถือเป็นการทำบุญที่ดี ตายไปซะสาวน้อย เฮ้อ เรามาทันเวลาพอดี เยี่ยมมาก ใครกัน กล้าได้ยังไงมาหยุดข้า หา เจ้าพูดว่าอะไรนะ ใจะเย็นนะครับพี่ เฮือ ที่ข้าฆ่าผู้หญิงคนนี้เพราะข้ามีเหตุผล พวกเจ้าเข้ามายุ่งทำไม นางเป็นน้องสาวของผู้ที่ยิ่งใหญ่ เจ้าไม่สามารถแตะต้องนางได้ จะเป็นผู้ยิ่งใหญ่มาจากไหน มันก็ไม่สำคัญอีกต่อไปแล้ว ข้าขังนางไว้ในระฆังแห่งสวรรค์ระฆังแห่งสวรรค์ แม้แต่พระราชวังอมตะหลินก็ไม่สามารถทำลายมันได้ และตราบใดที่ข้าไม่ปล่อยนาง นางก็จะตายอย่างช้าๆ ตายอยู่ข้างในนั้น พวกเจ้าสามารถหยุดข้าไม่ให้ฆ่านางได้ แต่ว่านางจะต้องตายอย่างเจ็บปวดอยู่ข้างในนั้น ทำไมพวกเจ้าถึงทำหน้าตาแบบนั้นไม่เชื่อข้าเหรอ แน่นอนข้าเคยได้ยินเกี่ยวกับระฆังสวรรค์ของเจ้า และข้ารู้ว่ามันไม่สามารถเปิดได้ แม้ว่าจะพยายามมากแค่ไหนก็ตาม ถ้ารู้ถึงขนาดนั้นก็หลีกไปให้พ้นข้าจะปลดปล่อยนางให้เป็นอิสระโดยเร็ว ท่านบรรพบุรุษท่านอยู่ที่นั่นไหม เฮ้ยเจ้าเมินข้าเหรอ เมิ่งจี นี่คือเด็กหญิงที่เจ้าเล่าให้ข้าฟังใช่ไหม นางอยู่ข้างในระฆังนี้เหรอ บรรพบุรุษ นางคือบรรพบุรุษของวังอมตะหลิน และยังมีกายอมตะ นางมาทำอะไรที่นี่ บทขยี้ มันเกิดอะไรขึ้น จักรพรรดิหลัว ไม่เป็นไรแล้วนะ เจ้ามีชีวิตอยู่ พวกเรามาช่วยเจ้าแล้ว โอ้พระเจ้า เรารอดแล้ว ขอบคุณพระเจ้า ด้านด้านไม่เป็นไรแล้ว <laughs> จักรพรรดิหลัว พวกเขาฆ่าอาจารย์ของข้า <laughs> นิกายเทียนหยางระฆังแห่งสวรรค์ของเจ้าก็ถูกทำลายไปแล้ว ตอนนี้เจ้ามีอะไรก็งัดออกมาเลยสิ ข้าขอโทษ มันเป็นความผิดของข้าเอง ยกโทษให้ข้าด้วยเถอะ เจ้าเป็นกระปอมเปลี่ยนสีหรือไง เปลี่ยนสีหน้าไวจริงๆ <laughs> เขาฆ่าอาจารย์ของข้า เจ้าควรให้คำอธิบายเกี่ยวกับเรื่องนี้แก่ข้า ข้าขอเวลาเพื่อหาคำอธิบายเรื่องนี้ อาจารย์กับข้าเข้าร่วมการประชุมแลกเปลี่ยนของผู้เป็นอมตะ เราได้เข้าถ้ำลับเพื่อหาโอกาสต่างๆ ข้าไม่ได้คาดหวังว่าโหวชิงเหวินจะเป็นผู้นำกลุ่มคนจำนวนมาก และแซงทำเป็นว่าจะทำงานร่วมกัน เขาฉวยโอกาสจากตอนที่พวกเราไม่ทันระวัง จู่ๆเขาก็โจมตีและสังหารพวกเราทีละคน แต่ข้าจำได้ชัดเจนว่าในตอนนั้น ข้าได้สังหารเขาไปแล้ว ข้ามั่นใจว่าข้าฆ่าเขาไปแล้ว แต่ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงยังมีชีวิตอยู่ ยุนโม่ เจ้ามีอะไรจะแก้ตัวไหม ข้า นั่นไม่ใช่สิ่งที่ข้าบอกแล้ว ข้าไม่รู้อะไรเลย มีคนบอกข้ามาอีกทีหนึ่ง เขาไม่รู้อะไรจริงๆนั่นแหละ ลูกชาย เจ้าอยู่ที่นี่แล้ว โปรดอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว ท่านพ่อไม่ต้องตกใจ มีคำตอบสำหรับทุกคำถามเสมอ ข้าจะอธิบายให้พวกเขาฟังเอง ก่อนที่ข้าจะออกไป การบ่มเพาะของเจ้าถูกทำลายไปแล้ว และร่างกายของเจ้าก็ถูกบดขยี้เช่นกัน ตอนนี้เจ้าเป็นอย่างไรบ้าง นี่เจ้าไม่ใช่ชิงเหวิน เจ้าเป็นใครกัน อะไรกัน เขากินหยุ่นหม้อเข้าไปแล้ว รสชาติของผู้เป็นอมตะแห่งโลกมนุษย์นั้นช่างธรรมดาจริงๆ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะที่นี่ยังมีผู้เป็นอมตะอยู่ เจ้าเป็นตัวอะไรกันแน่ ฮึข้าน่ะเหรอ ข้าก็เป็นแค่คนธรรมดาที่ผ่านทางมา คนธรรมดาเหรอ เจ้าไม่จำเป็นต้องตกใจไป ข้ารู้ว่าเจ้ามีคนสนับสนุนเจ้า ข้าไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายพวกเจ้า ข้ามาที่นี่เพื่อเป็นเพื่อนกับพวกเจ้า ปรมาจารย์ของนิกายเทียนหยางต้องการจะฆ่าเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนนั้น และข้าก็ฆ่าเขาไปแล้ว นี่เป็นสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพที่ข้าแสดงให้กับพวกเจ้า คนโกหก ข้ารู้จักเจ้า เจ้าฆ่าอาจารย์ของข้า เจ้าต้องการอะไร ข้าต่างหากที่ต้องถามว่าคนที่อยู่ข้างหลังเจ้าต้องการอะไร เขารู้เกี่ยวกับการมีอยู่ของนายน้อยลี ช่วยเหลือในการเกิดใหม่ของจักรพรรดิมนุษย์ เชื่อมต่อเส้นทางระหว่างโลกอมตะและโลกมนุษย์ และเพิ่มโชคอย่างมากให้กับตัวเอง พวกเจ้ารู้หรือไม่ว่าสิ่งที่เขากำลังทำนั้นขัดต่อความประสงค์ของสวรรค์ พวกเจ้าก็แค่เดินตามเกมที่เขาวางเอาไว้เท่านั้น เจ้ารู้หรือไม่ เมื่อเส้นทางของโลกอมตะและโลกมนุษย์ถูกเชื่อมต่อกัน มันเป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุดที่ปีศาจจะบุกเข้ามา และพวกเจ้าที่เป็นเบี้ยหมากก็จะถูกฆ่าทิ้ง โลกมนุษย์และโลกอมตะได้ถูกตัดขาดกันไปแล้ว และโลกมนุษย์นั้นก็กำลังจะสิ้นสุดลง นี่คือแนวโน้มทั่วไป และนี่ก็คือมติของพระเจ้าทุกองค์ พระเจ้าทุกองค์งั้นเหรอ เจ้าหมายความว่าพระเจ้ากำลังใช้โลกใบนี้ในการเล่นเกมเพื่อความสนุกใช่หรือไม่ ไม่ โลกมนุษย์ก็เป็นเพียงหมากกระดานหนึ่งเท่านั้น ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้น ผู้ยิ่งใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังของพวกเจ้าขัดขวางสถานการณ์เช่นนี้ และเขาจะต้องได้รับความทุกข์ทรมานในภายหลังแน่นอน สิ่งนี้เป็นไปได้อย่างไร ท่านอาจารย์ สิ่งที่เขาพูดเป็นจริงงั้นเหรอ ข้าคิดว่ามันเป็นเรื่องจริง เมื่อข้าคิดย้อนกลับไป หากผู้ยิ่งใหญ่ไม่ช่วยเหลือพวกเรา มนุษย์จะเอาชนะปีศาจได้อย่างไร มันจะกลายเป็นนรกในชั่วพริบตา หากเป็นเช่นนั้น แสดงว่าผู้ยิ่งใหญ่ ใช่แล้ว ผู้ยิ่งใหญ่นั้น หากเพื่อผลประโยชน์ของโลกมนุษย์ทั้งหมดแล้วล่ะก็ เขาจะไม่ลังเลที่จะไปทำลายสวรรค์